สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับ
โอ้อะไรเนี่ย
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
โอ้โห
ที่เลี้ยงผลไม้ให้กับครอบครัวของเราครับ
ครับผม อวยพรหน่อยครับอวยพรหน่อย
ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนา สิ่งทุกประการครับ
สาธุครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ครับโอ้ <laughs> แล้วจะไปไหนกันครับนี่กลับบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้น่ารักมากครับผม โอ้คุณปู่พาหลานกลับบ้านนะครับวันนี้หลังจากที่
ไปครับ
ทานผลไม้กันอร่อยนะครับโอ้โหฟูจิ มั่นใจมากเลยครับ อ้าวสุพรรษาวิ่งมาก่อนเพื่อนหน่อยสุพรรษาอยากเห็นสุพรรษาจังเลย สุพรรษาวิ่งมาหน่อยสุพรรษา สุพรรษาวิ่งมาหน่อยเร็วอยากเห็นสุพรรษาจังเลย มาแล้วครับสุพรรษากับพี่ฟิล์ม เดินทางกลับบ้านครับ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว ฝุ่นตลบมาเลย โอ้โห พี่ฟิล์ม รอหน่อยด้วยพี่ฟิล์ม สนุกไหมครับน้องฟิล์มวันนี้
สนุกดีค่ะ
<laughs> เสื้อน่ารักจังเลยเสื้ออันนี้เสื้อ FC นะครับใช่ไหม เนาะซื้อให้น่ารักมากเลยนะครับพี่ฟิล์มใส่ประจำเลยนะครับผม พ่อใหญ่ก็แต่งหล่อมากเลยนะครับวันนี้ สง่ามากเลย โอ้โห ทานผลไม้อิ่มแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันนะครับพวกเรา มีความสุขมากเลยนะครับผม พ่อใหญ่หล่อมาก โอ้โห น้องจิน้องปาล์ม ครับผม โอ้พ่อใหญ่แวะนะครับ แวะกินเครือก่อน คุณปูคีนะครับผม รอเราอาการเลยทีเดียวนะครับ ลูกหลานก็เดินไปก่อนแล้วนะครับ เอาคุณปู ลูกๆร้องหาพ่อใหญ่แล้วไปพ่อใหญ่ หอบเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับ พ่อใหญ่ ดูครับสง่ามาก เดินสง่าผ่าเผยนะครับ โอ้โห กำยำนะครับผม รูปร่างหนานะครับ ครอบครัวตัวอ้วนนะครับผม ดูเดินครับ แต่งองค์ทรงเครื่องด้วย ชุดเขียวนะครับผม เขียวมรกตนะครับ กำยำภูมิฐานครับผม พาลูกหลานมา เที่ยวนะครับวันนี้มา กินเลี้ยง ผลไม้บุฟเฟ่นะครับวันนี้นะครับโอ้โห นี่ครับลูกหลานของเขานะครับ ดีใจยกใหญ่เลยครับผม ที่ได้ออกมาข้างนอกนะครับ โอ้โห มีความรู้สึกอย่างไรครับ
ก็ดีใจครับ
ดีใจมากเลยใช่ไหมครับ ครับผม ยักษ์น้อย มาแล้วครับโอ้โห ปันสาวิ่งมาแล้วพ่อใหญ่ หล่อมากครับ ไปแล้วครับ เลี้ยวไปเลย โอ้โหมาแล้วครับ
องศา Channel
เด็กๆ น่ารักมากครับผม เป็นภาพที่สวยงามน่ารักนะครับพ่อใหญ่ แล้วก็ลูกพ่อใหญ่อีก3เชือกนะครับมีต้นอ้อ สุพรรษานะครับเจ้ายักษ์น้อย เดินตามก้นคุณพ่อไปเลยนะครับ โอ้โห มีน้องหมามาด้วยนะครับวันนี้ ซีนินกับฮีโร่นะครับผม ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ที่เลี้ยงผลไม้น้องช้างนะครับ ขอให้ท่าน และครอบครัวของท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับผม เจริญรุ่งเรืองนะครับ เจริญในโภคทรัพย์นะครับ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เงินไหลนอง ทองไหลมาไม่ขาดสายกินไม่ไหวใช้ไม่หมดนะครับผม FC ทุกคนทุกท่านนะครับ และผู้ใหญ่ใจดีครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับผม ชีวิตคนเรานะครับ ไม่ขออะไรมากมายนะครับสำหรับความคิดของผมนะครับ ขอแค่มีกินมีใช้นะครับ แต่ไม่ถึงขั้นที่จะ อดอยากปากแห้งนะครับก็พอมีกินมีใช้พอดีพอประมาณนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับผม สุขภาพของเรานี่แหละครับผม ขอให้อย่าป่วยอย่าไข้ก็พอครับมีกินมีใช้ พอดีพองามก็พอแล้วครับผม หวังว่า FC ทุกท่านคงจะคิดเหมือนผมนะครับอยู่แบบพอเพียง มีความสุขนะครับผม ไม่ต้องไปหวังอะไรมากมายนะครับชีวิตมีขึ้นมีขึ้นมีลงครับผม อยู่ในแบบของเรา สไตล์ของเราอาชีพของเราครับแบบพอเพียงแบบ มีกินมีใช้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่ป่วยไม่ไข้ก็พอแล้วครับผม โอ้โหครับภาพสวยงามครับ ครอบครัวตัวอ้วนครับผม โอ้โหเดินกันมาครับ
โอ้เดินแข่งกับไอ้สาเดินแข่งกับโอ้ยแข่งกับสุพรรษา
เดินแข่งเหรอเออเดินแข่ง เอาแข่งสู้ไหม
ไอ้วิ่งเนาะ
สู้ไหม
โอ้ย ขาเบียด
โอ้โห ภาพสวยงามภาพสวยงาม เน้นภาพสวยงามครับวันนี้ ภาพหมู่ครับ ภาพหมู่ภาพหมู่ น้องฟิล์มเหนื่อยไหมคะ สู้ๆค่ะ
มีแต่ลูกพ่อใหญ่ครับ
ลูกพ่อใหญ่ทั้งสามเชือกนะครับนี่ หน้าตานี่โอ้โหไม่ต้อง เป็นห่วงเลยนะครับหน้าตา พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ คนละแม่นะครับ แต่ว่าพ่อเดียวกันทั้งสามเลยนะครับ ต้นอ้อก็ ลูกของแม่ใหญ่วันจันทร์นะครับสุพรรษาก็ ลูกของ คุณแม่กำไรนะครับส่วนยักษ์น้อย ลูกของคุณแม่รัศมีนะครับ โอ้เก็บภาพสวยๆครับ เก็บภาพสวยๆให้ชมนะครับผม โอ้ เดินมาก็ เรื่อยๆนะครับไกลพอสมควรนะครับระยะทางประมาณ เกือบ3 โลครับผม น่ารักมากเลยวันนี้ ก็ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะฮะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว สุพรรษาก็แวะ กินหญ้ากินอะไรเรื่อยๆนะครับผม เลี้ยวซ้ายก็จะถึง ศาลตายายแล้วนะครับผมตอนนี้ ใกล้ถึงบ้านแล้วโอเคครับ เดี๋ยวเรามา จบคลิปกันตรงนี้นะครับ คลิปเดินทางกลับบ้านนะครับหลังจาก ทาน ผลไม้บุฟเฟ่นะครับวันนี้เอารอคุณปู่มาก่อนนะครับ รอคุณปู่มาก่อน คุณปู่พาลูกหลานมา จบคลิปแบบ น่ารักน่ารักหน่อย โอเคครับถ้าพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวให้เจ้าของช่องเขาจัดการเลยครับผม
สำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับก็ฝาก ไลค์แชร์ไทย ครับ สวัสดีครับ
ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับครอบครัว Family สีทับไทยนะครับ ก็ จะตั้งใจทำคลิปให้รับชมกัน ในทุกๆวันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย let's go ไปเลย แวบ